แค่จัดระเบียบบ้านชีวิตก็เปลี่ยนแล้ว TKPark ชวนอ่าน 10 หนังสือที่อาจเปลี่ยนชีวิต ด้วยจุดเริ่มต้นเล็กๆ ภายในบ้าน เพราะพื้นที่นั้นมีน้อย ต้องใช้สอยให้เกิดประโยชน์สูงสุด อ่าน Japan Only ญี่ปุ่นเขาจัดบ้านกันแบบนี้ไง กับเคล็ดไม่ลับในการจัดบ้านให้ตอบโจทย์ของคนญี่ปุ่น เก็บชุดชั้นในให้ดีจะมีโชคเรื่องความรัก วางกระเป๋าเงินให้ถูกที่จะมีเงินมากขึ้น อ่านเล่มนี้ เพราะมันคือเวทมนต์ที่อาจเปลี่ยนชีวิตไปตลอดกาล เพราะบ้านคือพื้นที่ปลอดภัยของทั้งใจและกาย เมื่อบ้านดี ใจย่อมดีไปด้วย อ่านเพิ่มสุขด้วยการจัดบ้าน ผ่าน 9 ขั้นตอนง่ายๆกับ Happy Insight ชอบแบบนี้ อยากได้แบบนี้ ดูรูปสวยๆ สร้างแรงบันดาลใจ อ่านเทคนิคการเลือกเฟอร์นิเจอร์ วิธีการปรับปรุงห้องให้ได้แบบในรูป หยิบเล่มนี้เลย ง่ายสุดต้องเล่มนี้ รวมไอเดียการจัดบ้านที่เป็นไปได้จริง ไม่เพ้อ ไม่มโน ทำตามง่าย step by step เห็นภาพชัด ใครอยากลองจัดบ้าน แต่ไม่รู้จะเริ่มต้นยังไง อ่านเล่มนี้ การโละสิ่งที่เกินจำเป็น คือหัวใจของปรัชญาความสุขฉบับมินิมอล แต่ถ้าคำว่า ของมันต้องมี นั้นเป็นปัญหา ลองอ่านเล่มนี้ ก้าวแรกที่จะปรับความคิดเพื่อเปลี่ยนชีวิตสู่สิ่งที่ดีกว่า หนังสือที่เชื่อว่า หัวใจสำคัญของการออกแบบบ้าน คือการอยู่ร่วมกันของคนและสิ่งของ อยากให้บ้านเล็กดูใหญ่ขึ้น ต้องดูพฤติกรรมของผู้อยู่อาศัยด้วย ไม่ใช่แค่จำนวนของสิ่งของนะ มังงะเรื่องราวของสาวบ้านรกที่คบใครไม่ได้นาน แต่กลับจะเปลี่ยนชีวิตด้วยการจัดระเบียบบ้าน นอกจากเนื้อเรื่องจะน่าติดตามแล้ว ลายเส้นก็ยังน่ารักมากด้วย ทำ Challenge เคลียร์บ้านรกให้ได้ใน 30 วัน แค่ทำตามขั้นตอนและตอบคำถาม แล้วการจัดบ้านจะไม่น่าเบื่อหน่ายอีกต่อไป หาแรงกระตุ้นดีๆได้จากเล่มนี้เลย คนที่เก็บกวาดห้องให้เรียบร้อยไม่ได้ คือคนที่มีปัญหาทางใจ อ่านเล่มนี้แล้วจะได้เห็นปัญหาที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังสิ่งของในชีวิตเรา วางของแบบนี้ จัดแบบนี้ มีอะไรอยู่ในใจกัน ถ้าพร้อมแล้วสำหรับการเปลี่ยนชีวิต ก็เลือกหยิบ ลองอ่านได้ที่ TKPark แล้วลงมือจัดบ้าน จัดระเบียบชีวิตกันค่ะ